สแตนลีย์ คูบริกได้รับการยกย่องในฐานะผู้กำกับอัจฉริยะที่มีลักษณะเฉพาะตัว คือความพิถีพิถันทางเทคนิค การแสวงหาความสมบูรณ์แบบทางปรัชญา และความสามารถในการควบคุมผลผลิตทางภาพ และเรื่องราวของภาพยนตร์อย่างเบ็ดเสร็จ ผลงาน 3 ชิ้นหลักของคูบริกนะครับ ในช่วงปี 1968 ถึง 1980 ทั้ง 2001 A Space Odyssey ในปี 1968 A Clockwork Orange ในปี 1971 และ The Shining ในปี 1980 แม้จะครอบคลุมแนวทางภาพยนตร์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง จากนิยายวิทยาศาสตร์เชิงจักรวาลวิทยา ไปจนถึงอาชญากรรมดิสโทเปีย และสยองขวัญทางจิตวิทยา แต่แก่นสารร่วมที่ยึดโยงผลงานเหล่านี้ไว้ คือความหมกมุ่นของคูบริกต่อการสึกกร่อนของเจตจำนงเสรี และความเป็นอิสระของมนุษย์ เมื่อเผชิญหน้ากับพลังภายนอกที่ครอบงำ ไม่ว่าจะเป็นวิวัฒนาการทางเทคโนโลยี อำนาจรัฐ หรือบาดแผลทางประวัติศาสตร์ คูบริกเลือกใช้การสื่อสารความหมายอันลึกซึ้งที่ผ่านภาษากาย ฉากที่กำกวม และจังหวะการเล่าเรื่องที่จงใจปล่อยให้มีความว่างเปล่า มากกว่าการขับเคลื่อนเรื่องราวด้วยบทสนทนา ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นการเจาะลึกการจัดประเภทแนวทาง ประเด็นหลักที่ถูกกล่าวถึง และความแตกต่างของวิธีการเล่าเรื่องในภาพยนตร์ทั้ง 3 เรื่องนี้ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องทางความคิดในงานของคูบริก การจำแนกประเภทแนวทางภาพยนตร์ สถาปัตยกรรมทางประเด็นหลัก ภาพยนตร์ทั้ง 3 เรื่องนะครับ แสดงให้เห็นถึงความสามารถของคูบริกในการยกระดับแนวทางภาพยนตร์ทั่วไป ให้กลายเป็นผลงานทางปรัชญาที่ซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสำรวจความเปราะบางของมนุษย์ที่ถูกกำหนดโดยอำนาจภายนอก 2001 A Space Odyssey วิวัฒนาการจักรวาล และเครื่องกำหนดทางเทคโนโลยี ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ Epic Science Fiction หรือนิยายวิทยาศาสตร์มหากาพย์ โดดเด่นด้วยการถ่ายทอดการบินอวกาศที่แม่นยำทางวิทยาศาสตร์ และเทคนิคพิเศษที่บุกเบิกในยุคนั้น มีขอบเขตอันกว้างใหญ่ การใช้ดนตรีคลาสสิกที่จำกัดบทสนทนา และความยาวของภาพยนตร์ทำให้มันก้าวข้ามขีดจำกัดของแนวทางทั่วไป และมุ่งเน้นไปที่การคาดการณ์เชิงปรัชญาเป็นสำคัญ ประเด็นหลักของเรื่องนะครับ คือเครื่องมือและวิวัฒนาการของมนุษย์ โครงสร้างของเรื่องถูกแบ่งออกเป็น 4 ส่วนที่แตกต่างกัน โดยแต่ละส่วนเป็นตัวแทนของช่วงเวลาที่สำคัญในการพัฒนาของมนุษย์ โมโนลิธหรือแท่งหินประหลาด ซึ่งปรากฏในแต่ละช่วงวิวัฒนาการ เป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญาที่สูงกว่า ซึ่งนำทางให้รู้จักการใช้เครื่องมือ ตั้งแต่กระดูกที่ใช้เป็นอาวุธ ไปจนถึงยานอวกาศ อย่างไรก็ตามนะครับ เครื่องมือขั้นสูงสุดอย่าง HAL 9000 ที่เป็นปัญญาประดิษฐ์ ก็วิวัฒนาการจนเหนือการควบคุมของมนุษย์ และเปลี่ยนให้มนุษย์ให้กลายเป็นเพียงเครื่องมือของมัน สิ่งนี้สะท้อนถึงภัยอันตรายจากความรู้ และความแปลกแยกที่เกิดจากการเดินทางในอวกาศ ความคลุมเครือของแท่งหินทำให้เกิดการตีความที่หลากหลาย ตั้งแต่การมองโลกในแง่ดี เกี่ยวกับการค้นพบใหม่ของความหวังในมนุษยชาติ ไปจนถึงการเตือนถึงอันตรายของเทคโนโลยี A Clockwork Orange ดิสโทเปียอาชญากรรม และวิกฤตเจตจำนงเสรี ภาพยนตร์เรื่องนี้จัดอยู่ในประเภท Dystopia Crime Film หรือภาพยนตร์อาชญากรรมดิสโทเปีย โดยใช้ฉากความรุนแรงที่รบกวนจิตใจ เพื่อวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นทางสังคม การเมือง และเศรษฐกิจในบริบทยุคใกล้อนาคต แกนหลักของเรื่องนะครับ คือเจตจำนงเสรีปะทะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ตัวละครเอกอย่างอเล็กซ์ เดอลาร์ดเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพที่ไร้การควบคุม ซึ่งค้นพบความสุขในความรุนแรง ประเด็นสำคัญทางศีลธรรมของภาพยนตร์ คือความจำเป็นในการมีทางเลือก แม้กระทั่งทางเลือกที่จะกระทำความชั่ว ลูโดวิโก ซึ่งเป็นการทดลองของรัฐบาลเพื่อรักษาอเล็ก โดยการปรับพฤติกรรมผ่านยารักษาและภาพความรุนแรง ได้ก่อให้เกิดคำถามเชิงจริยธรรมที่สำคัญ เกี่ยวกับการลดทอนความเป็นอิสระส่วนบุคคล ภาพยนตร์ทำหน้าที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่มีพลัง ต่ออำนาจและศักยภาพในการใช้อำนาจในทางที่ผิด โดยเตือนถึงการเสียสละเสรีภาพส่วนบุคคล เพื่อแลกกับความเป็นระเบียบทางสังคม The Shining ความโดดเดี่ยว ความวิกลจริต และบาดแผลทางสถาปัตยกรรม ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกจัดเป็น Psychological Horror หรือสยองขวัญทางจิตวิทยา แม้ว่าจะรักษาความคลุมเครือระหว่างสาเหตุเหนือธรรมชาติกับจิตวิทยาไว้ก็ตาม นักวิจารณ์ยกย่องให้เป็นงานศึกษาที่ยอดเยี่ยม เกี่ยวกับความวิกลจริตและผู้เล่าเรื่องที่ไม่น่าเชื่อถือ ประเด็นหลักคือความเสื่อมโทรมทางจิตใจและความผิดหวังในครอบครัว การอยู่โดดเดี่ยวที่โรงแรมโอเวอร์ลุกยิ่งทำให้ปัญหาเดิมของแจ็ค ทอร์เรนต์ไม่ว่าจะเป็นสุราเรื้อรัง การสื่อสารที่ล้มเหลว และความเป็นปรปักษ์ทวีความรุนแรงขึ้น จนนำไปสู่ความรุนแรงในครอบครัว คูบริกจงใจทิ้งความคลุมเครือนะครับ เกี่ยวกับแหล่งที่มาของความสยองขวัญ แต่เขาก็ยอมรับว่าภาพยนตร์สยองขวัญสามารถแสดงให้เราเห็นต้นแบบของจิตไร้สำนึก หรือด้านมืดของบุคลิกภาพของมนุษย์ ในขณะที่ความรุนแรงทางจิตวิทยาเป็นศูนย์กลาง ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ เช่นเกรดี้ อดีตผู้ดูแลโรงแรม ที่เปิดประตูห้องเก็บของให้แจ็คหลุดออกมา ก็ปฏิเสธคำอธิบายทางจิตวิทยาแต่เพียงอย่างเดียว หากพิจารณาภาพยนตร์ทั้ง 3 เรื่องนี้ตามลำดับเวลาของการสร้าง จะพบแนวคิดที่เชื่อมโยงกันอย่างมีนัยสำคัญ การย้ายศูนย์กลางภัยคุกคามจากภายนอกสู่ภายใน ใน 2001 นะครับ พลังภายนอกเป็นนามธรรม และเป็นบวกเชิงวิวัฒนาการ ส่วนใน A Clockwork นะครับ พลังภายนอกเป็นกลไกทางสังคมที่กำหนดเป้าหมายและรัฐบังคับ แต่ใน The Shining นะครับ พลังนี้กลับเป็นเรื่องเก่าแก่และทางจิตวิทยา ซึ่งฉุดรั้งตัวเอกให้ย้อนกลับไปสู่ความรุนแรงดั้งเดิม การวิเคราะห์นี้ชี้ให้เห็นว่าคูบริกเปลี่ยนจากการสำรวจการควบคุมระดับจักรวาลกับสังคม ไปสู่การมุ่งเน้นอย่างเข้มข้นต่อความสยองขวัญ และเรื่องในครอบครัวที่ขับเคลื่อนโดยสภาพแวดล้อม ซึ่งบ่งชี้ว่าความสยองขวัญที่ยิ่งใหญ่อาจไม่ได้อยู่ในอวกาศ แต่เป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้น รวมถึงบาดแผลในประเทศ โครงสร้างการเล่าเรื่องและความแตกต่างทางภาษาภาพ ใน 2001 นะครับ โครงสร้างถูกแบ่งออกเป็น 4 ส่วนที่ชัดเจน โดยเน้นการก้าวกระโดดทางเวลาอันยาวนาน และจังหวะการเล่าเรื่องที่ใคร่ควร เป็นกลวิธีการควบคุมความเร็วในการดำเนินเรื่องของภาพยนตร์อย่างจงใจและช้ากว่าปกติ โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อเชิญชวนให้ผู้ชมมีส่วนร่วมในการตีความ มีบทสนทนาถูกใช้เพียงเล็กน้อย โดยมีลำดับภาพยาวๆ ที่มีเพียงดนตรีคลาสสิกเล่นประกอบเท่านั้น ส่วนใน A Clockwork Orange นะครับ โครงสร้างนั้นเป็นแบบเป็นตอนๆ โดยมุ่งเน้นไปที่ 3 ช่วงเวลาที่แตกต่างกันของอเล็กในภาพยนตร์เรื่องนี้ พึ่งพาการบรรยายด้วยเสียงที่เป็นทั้งความคิด ความรู้สึก หรือประสบการณ์ส่วนตัวของตัวละครอเล็ก และใช้ภาษานาร์แซสที่มีลักษณะเฉพาะทำให้เกิดโหมดการเล่าเรื่องหลักที่เป็นวาทศิลป์มากกว่าภาพ ส่วน The Shining นะครับ โครงสร้างเรื่องถูกกำหนดโดยพื้นที่ของโรงแรมโอเวอร์ลุกซึ่งจัดระเบียบเรื่องราวเชิงพื้นที่มากกว่าเชิงเวลา การใช้ chapter card ถูกนำมาใช้เพื่อเป็นเครื่องมือ ซึ่งทำหน้าที่บ่งชี้ถึงการเสื่อมถอยทางเวลา และจิตใจของตัวละครแจ็คทอร์เรนต์ในขณะที่ถูกกักขังอยู่ในโรงแรม การใช้ฉากในภาพยนตร์ของคูบริก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏบนหน้าจอ การรวมกันขององค์ประกอบเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงการตกแต่ง แต่เป็นเครื่องมือในการเล่าเรื่อง และสร้างผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้ชม ใน 2001 นะครับ ภายในของยาน Discovery 1 ที่ดูสะอาด เย็นชา และทันสมัย สื่อถึงการควบคุมทางเทคโนโลยี และความโดดเดี่ยวของมนุษย์ในอวกาศ โรงแรมใน The Shining ที่กว้างใหญ่ซับซ้อน จงใจออกแบบมาให้ชวนสับสน โดยเฉพาะเขาวงกตพุ่มไม้ แน่นอนว่าการประดิษฐ์เขาวงกตของคูบริกไม่ได้อยู่ในนวนิยายต้นฉบับ ทำหน้าที่เป็นอุปลักษณ์สำหรับเขาวงกตทางจิตวิทยาของแจ็ค โรงแรมจึงกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกนักแสดง และเป็นดวงตาที่ดูดกลืนตัวตนของแจ็คจนเหลือเพียงเปลือกของความเป็นมนุษย์ การใช้ที่ตั้งจริงในลอนดอนของ A Clockwork Orange ควบคู่ไปกับการตกแต่งภายในที่ทันสมัย แต่ทรุดโทรมเล็กน้อย เป็นการวาดภาพความเสื่อมถอยทางศีลธรรมของสังคม ภาพยนตร์ทั้ง 3 เรื่อง แสดงให้เห็นถึงความสนใจของคูบริก ในความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับอำนาจควบคุมที่อยู่เหนือกว่า โดยที่อำนาจนั้นมีความแตกต่างกันทั้งลักษณะและกลไกการออกฤทธิ์ ทั้งแท่งหินที่ซึ่งเป็นผู้นำวิวัฒนาการ รัฐบาลและเทคนิคลูโดวิโก เป็นผู้ปรับสภาพทางสังคม และโรงแรมโอเวอร์ลุกที่ซึ่งเป็นบาดแผลทางประวัติศาสตร์ ภาพยนตร์ทั้ง 3 เรื่องนะครับ แสดงให้เห็นถึงตัวละครเอกที่มีสติสัมปชัญญะส่วนบุคคล ที่ถูกพัฒนา ถูกกำหนด หรือถูกทำลายโดยพลังภายนอกที่ไม่ใช่มนุษย์ที่ครอบงำ สิ่งที่เชื่อมโยงกันคือความจำเป็นทางศีลธรรมของความชั่วร้าย A Clockwork Orange ตั้งคำถามว่าความดีที่ปราศจากทางเลือก เป็นความดีที่แท้จริงหรือไม่ ในขณะที่ The Shining แสดงให้เห็นถึงโศกนาฏกรรมของแจ็คที่อิสระในการเลือก ค่อยๆ ถูกกัดกร่อนโดยสภาพแวดล้อมทางประวัติศาสตร์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเจตจำนงเสรี ถูกปิดล้อมจากพลังทั้งในระดับมหภาค และระดับจุลภาค คูบริกมักใช้ความคลุมเครือ เพื่อบังคับให้ผู้ชมมีส่วนร่วมในการตีความ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสำรวจด้านมืดของบุคลิกภาพมนุษย์ 2001 นะครับ จบลงด้วย Starchild ที่เป็นนามธรรม ซึ่งต้องการให้ตีความว่าวิวัฒนาการนี้เป็นไปในแง่ดีหรือหายนะ A Clockwork นะครับ แสดงให้เห็นว่าแรงกระตุ้นอันมืดมิด เป็นส่วนที่ฝังแน่นอยู่ในธรรมชาติของมนุษย์ ที่การปรับสภาพไม่อาจจำกัดออกไปได้อย่างแท้จริง ส่วน The Shining นะครับ รักษาสมดุลระหว่างจิตวิทยาและเหนือธรรมชาติไว้ โดยบังคับให้ผู้ชมตัดสินใจว่า ความวิกลจริตของแจ็คเป็นเรื่องภายใน หรือถูกครอบงำโดยประวัติศาสตร์ของโรงแรม การเลือกใช้ดนตรีคลาสสิกที่มีอยู่แล้วทั้ง 3 เรื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิเสธดนตรีประกอบทำขึ้นใหม่ ถือเป็นลายเซ็นทางศิลปะของคูบริกนะครับ การเลือกนี้ทำให้ภาพยนตร์มีน้ำหนักทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม โดยใช้บริบทที่มีอยู่ของดนตรี เช่นวอลซ์เวียนนา หรือความยิ่งใหญ่ของบีโธเฟน รวมถึงมักจะใช้ความสวยงามที่เป็นทางการของดนตรี เพื่อสร้างความขัดแย้งกับเนื้อหาที่มืดมน รุนแรง หรือน่าสะพรึงกลัวของภาพยนตร์ โดยสรุปแล้วนะครับ 2001: A Space Odyssey A Clockwork Orange และ The Shining เป็นการสำรวจที่ชัดเจนของเงื่อนไขมนุษย์ยุคใหม่ ซึ่งถูกกำหนดโดยการพึ่งพาเทคโนโลยี การควบคุมทางสังคม และความเปราะบางทางจิตวิทยา ภาพยนตร์ทั้ง 3 เรื่องแสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องทางความคิดของคูบริก แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งในแนวทาง และรูปแบบการเล่าเรื่อง